จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดมณีชลขันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่า ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี และพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกสิบเจ็ด รูป จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ จำนวน หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ณ ท่าน้ำวัดมณีชลขันธ์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ประสูติเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นพระราชธิดาพระองค์เล็ก ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นพระโสธรกนิษฐภคินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจด้านวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และด้านสิ่งแวดล้อม ทรงพระวิริยะอุตสาหะ และพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระกรณียกิจด้วยพระหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์